สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า ฝนตกจ้าเพื่อนๆ ฝนตกแต่มื้อนี้สุนั่งอยู่ในเรือนจ้า นี่เนาะนี่ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไป ต้นว่านผักบุ้งหรือที่คนญี่ปุ่นเพิ่นจะเอิ้นว่า อาซากาโอะ เป็น ผักไอ้เพิ่นบ่แม่นผักจะเป็นเป็นไอ้ดอกไม้ประดับที่บ่นิยมที่จะนำมากินจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นชื่อว่าต้นว่านผักบุ้งก็จริง แต่ว่าเพิ่นบ่นิยมนำมากินจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ความสวยงามนี่ก็จะโดดเด่นมากๆจ้ะซึ่งหลายๆบ้านและสถานที่ต่างๆจะนิยมนำมาจัดสวนจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกประดับสวน ดอกเพิ่นน่ะบานใหญ่จ้ะเพื่อนๆบาน บานใหญ่ออกดอกเยอะๆถ้าเพิ่นออกดอกเนี่ยเพิ่นจะออกดอกพร้อมกันแต่ว่า ไอ้ เพิ่นจะออกในเวลาที่สั้นๆจะประมาณเที่ยงๆนี่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ เพิ่นก็จะชอบอากาศหนาวจ้ะ ชอบอากาศเย็นๆ เนี่ยเห็นบ่ ญี่ปุ่นก็เริ่มจะอากาศเย็นๆแล้วเพิ่นก็จะเริ่ม ไอ้ออกดอกมาพู้น ต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้นั่นก็มีจ้ะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะของใบเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะ เนี่ย อันคนญี่ปุ่นเพิ่นจะนิยมที่จะนำมาปลูกประดับสวนจ้ะจั่งเช่น แม่ย่าของสุ เนี่ย มื้อนั้นสุก็ได้ถางออกจากนี่ คือเพิ่นจะเป็นไม้เลื้อยล้มลุกจ้ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายอยู่แต่ว่าถ้าเพิ่นได้แพร่นี่ เอาบ่อยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะดอกของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยอยู่ข้าง มื้อนี้ฝนตกจ้ะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะดอกของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ก็จะคล้ายๆดอกผักบุ้ง นี่ล่ะเนาะเนาะเพื่อนๆแต่ว่าก็จะ แต่เพิ่นกินบ่ได้จ้ะนี่นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นิยมเอามาจัดจัดสวน แล้วก็ จะเป็นไม้เลื้อยแล้วก็เวลาเพิ่นออกเพิ่นบานนะเพิ่นจะต้องไอ้ชอบความหนาว แล้วก็เวลาบานนี่จะบานบ่โดนจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเพิ่นก็ยุบนี่เห็นบ่ เพิ่นเริ่มจะนี่แล้ว นี่จ้ะ แล้วก็ตอน ไอ้ดอกเพิ่นน่ะจะเพื่อนๆจะเป็นลักษณะของ ค่อนข้างที่จะใหญ่คนก็เลยนิยมที่จะ เอามาปลูกจ้ะเพื่อประดับสวนเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มอากาศเริ่มเย็นๆแล้วเพิ่นก็จะเริ่มอันนี้ละดอกเพิ่นงามบ่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพิ่นมีหลายสายพันธุ์จ้ะ ไอ้คนญี่ปุ่นเพิ่นก็มักปลูกประดับสวนประดับรั้วบ้านเพิ่นนะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะแล้วก็ เพิ่นมีหลายพันธุ์หลายชนิดหลายชนิดก็จะมี ดอกที่แตกต่างกันไปจะสีสันของเพิ่นจะเป็นสีม่วงอมอมน้ำเงินจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะไอ้ สายพันธุ์ที่แม่ปลูกไว้นี่จ้ะ สุบ่ได้ปลูกสุก็เลย อันนี้บ่ถึกนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะลักษณะดอกของเพิ่นนี่จ้ะ เนี่ยเขี้ยวเพิ่นก็จะ ขึ้นตามหัวบ้านนี่จ้ะ แม่เพิ่นก็ปลูกไว้นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเนาะ เนี่ยแม่เพิ่นปลูกไว้ พูนอยู่ตรงพูนก็มีเนี่ย ต้นไม้นั่นก็มี คันเพิ่นได้แพร่นี่โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นคงจะจะบานพร้อมกันเนี่ย ทั้งต้นไม้นี่ก็จะ เต็มไปด้วย สีของ ดอกไอ้ ว่านผักบุ้งนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นบ่ งามนะจ๊ะ เนี่ยเพิ่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆหม้องที่ซูยืนนี่จะเป็น ยังเป็นดอกเดียวอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ยแล้วก็บักบวบ ที่ซูปลูก ไว้เริ่มแห้งแล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวคงจะได้เก็บแล้วบ่ได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ดอกจ้ะ เอาไว้เฮ็ดไอ้เป็นฝอยขัดหม้อก็ได้จ้ะเพื่อนๆเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วก็เลยว่าจะบ่เก็บเพิ่มนี่จ้ะนี่เนาะ นี่หน่วยนั่น นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เอาไว้นี่แหละบ่กินดอกจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมารู้จักกับไอ้ต้นว่านผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ จะกับจะเป็น ไอ้ไม้ประดับที่เพิ่นมักจะปลูกกันแล้วก็กินบ่ได้ดอกจ้ะเพื่อนๆเพิ่นกินบ่ได้ดอกแต่ว่าก็ อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะจ๊ะเนาะ ถ้าผู้ใดชอบปลูก ไอ้ไม้ประดับที่บ้านก็นี่เพิ่นจะเป็นไม้เลื่อยที่เพื่อนๆสามารถที่จะ ปลูกไว้ริมรั้ว ไอ้บ้านเจ้าของที่ว่าเป็นไม้ประดับอีกแบบนึงก็ได้จ้าจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่เพื่อนๆมารับชมคลิป ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ่เจ็บบ่จนค่ะ สวัสดีค่ะ